สวัสดีนะครับวันนี้จะมาแนะนำ Anycast นะครับ สำหรับ ต่อมือถือ เข้าทีวีนะครับ อันนี้เราจะไม่ได้ต่อกับมือถือนะครับเพียงแต่ว่า จะให้ Anycast นี้ ไปเสียบที่ข้างหลัง ของทีวีนะครับแล้วก็จะ รับสัญญาณจากมือถือ นะครับเราไม่ต้องใช้สายนะครับผมก็เคยลงโปรแกรม Miracast ต่อมือถือแบบไร้สายมาแล้วนะครับแต่อันนั้น ต่อมือถือเข้าโดยตรงนะครับแต่อันนั้นต้องผ่านแอปแต่อันนี้ไม่ต้องผ่านแอปนะครับแต่ต้องผ่าน Anycast ตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้ก็หาซื้อได้นะครับ ตาม Lazada หรือว่า Shopee นะครับ ร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับ มีขายนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ200 บาทถึง300 บาทนะครับแล้วแต่ร้านที่ขายนะครับร้านอาจจะแพงจะถูกพร้อมด้วยค่าขนส่งอาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับก็ประมาณ200ถึง ไม่เกิน300 บาทนะครับ ใช้ง่ายนะครับ แต่ผมเห็น ทุกคนนะครับว่าใช้เชื่อมต่อกันแล้วต้องใช้ Wi-Fi ที่บ้านนะครับแต่ทีนี้ผมจะ แนะนำวิธีใช้เน็ตนะครับ ต่อเน็ตจากมือถือเข้า ทีวีโดยตรงนะเชื่อมต่อกับผ่านเน็ตนะครับ ไม่ต้องผ่าน Wi-Fi นะครับเพราะว่าบางทีบางครั้งเราไปใช้ตรงที่ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi นะครับอาจจะเป็นที่ห้อง ตามเทศบาลต่างๆนะครับเขาจะไม่มี Wi-Fi ให้ใช้นะครับเราก็ต้องใช้เน็ตมือถือของเรานะครับ หรือว่าห้องประชุม เล็กๆนะครับตาม โรงเรียนหรือว่าตามกศน.ตาม โรงเรียนอนุบาลต่างๆนะครับ ก็เขาก็จะไม่มี Wi-Fi นะครับนอกจากโรงแรมใหญ่ๆนะครับทีนี้ผมจะแนะนำเคล็ดลับสำหรับต่อ เน็ตมือถือนะครับ เข้า EasyCast แล้วก็เข้าทีวีนะครับใช้ได้เหมือน Wi-Fi เลยนะครับใช้ยังไง ต่อยังไงเดี๋ยวก็จะพาท่าน ไป ทดลองเริ่มตั้งแต่ต่อ Anycast เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะบอกวิธีต่อข้างหลังทีวีเลยนะครับ ส่วนด้านหลังทีวีนะครับบางที มันก็จะมี ที่ เสียบสำหรับสาย HDMI นะครับ บางจอบางทีวีก็จะมี สองช่องบางทีวีก็จะบางตัวบางเครื่องนะครับก็จะมี ถึง3ถึง4ก็มีนะครับแล้วแต่ตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ แล้วก็จะเสียบช่องไหน ก็ได้นะครับสำหรับ ช่อง HDMI นะครับ ถ้าเราซื้อมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นกล่องมาผมก็แกะทิ้งไปแล้ว เราก็เสียบง่ายๆนะครับแล้วก็เข้าไปเสียบนะครับ ก็จะมีช่องด้านซ้ายด้านขวานะครับ แต่อันนี้มัน ดูแล้วมันเสียบยากนะครับผมก็เลย แนะนำไปซื้อ สามทางอย่างนี้มา เสียบแทนนะครับเพราะว่าความจะเสียไอ้นี่นะครับ อันนี้ก็ ถ้าเป็นบางเครื่องมันก็จะมีตรงนี้เลยก็เสียบง่ายเลยนะครับแต่อันนี้เครื่องของผมก็อาจจะ ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาหน่อยนะครับก็เลยจะเอาสายสามทางนี้มาต่อตัวเมียมาต่องี้นะครับ ครับต่อเรียบร้อยแล้วก็ มาเสียบตรงนี้เลย ง่ายๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ USB Type C นะครับ ก็มาเสียบตัวนี้ครับเป็นการ จ่ายไฟนะครับเป็นการจ่ายไฟ อันนี้เสียบช่องไหนก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการ ส่งสัญญาณนะครับ ขอให้จำว่าตรงนี้เราเสียบที่ช่อง HDMI เท่าไหร่นะครับอันนี้มี1มี2นะครับ ผมก็เสียบอัน2ผมก็จะจำไว้นะครับผมก็จะไป ใส่ด้านโน้นอีกทีหนึ่ง ทีนี้ผมก็จะ ด้านหลังไม่มีอะไรแล้ว ก็จะปรับหน้าจอกลับมาด้านนี้นะครับ ครับตัวนี้เสียบเรียบร้อยแล้วก็จะเปิดทีวีนะครับ ก็จะขึ้นมา ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ไปที่ เมนู รู้สึกว่าเมื่อกี้จะ2นะครับ HDMI 2นะครับเปิด โอเคอันนี้ก็ ถือว่ามาแล้วนะครับก็วางรีโมทไว้ได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปให้ไปกดตรงEasyCast ตรงนี้นะครับก็จะมีจุดเล็กๆอยู่จุดหนึ่งนะครับลองกดดูนะครับ หายเลยจับขยับไปหน่อย แล้วกด มองดูดีๆตรงนี้จะมีอย่างนี้ก็แสดงว่าสัญญาณมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะ ลองเอา โทรศัพท์มือถือ Samsung อันนี้เก่านิดนึงนะครับ Galaxy A7 นะครับ ผมก็จะขึ้นจอตรงนี้นะครับ ขึ้นมาปุ๊บ ก็ไปหาดูตรงที่ถ้าเป็น รุ่นนี้ก็จะเขียนคำว่า ผมจะมีตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับเนี่ย Smarting นะครับ ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะลองกดตรง Smarting ดูนะครับ อันนี้สำหรับ Samsung นะครับ เขาก็จะขึ้น มีหลายอย่างนี้ก็จะรหัสของเราก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ Anycast เขาก็จะขึ้นมาในนี้เลยนะครับ เราไม่ต้องใส่รหัสแล้วก็กดแตะเข้าไปเลยนะครับ ก็รอสัญญาณอยู่สักพักหนึ่งนะครับ อันนี้ผมใช้ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ เป็นเข้ามือถือนะครับ ทั้งเครื่องนี้เครื่องนี้เลยนะครับ เป็น Wi-Fi ที่บ้านนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วแล้วก็ หา สมมติว่าเราจะเล่น YouTube นะครับ อันนี้ผมก็ เปิดช่องของผมเองไว้เลยนะครับ
ตัว C ตัว A ตัว S ตัว T ครับ
ถ้าเราจะ
ขอให้ทุกคน
ตะแคงมาอย่างนี้ก็มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ
เป็นราคาตัวนี้นะครับ ก่อนที่จะติดตั้งนะครับ ขอให้ทุกคนอ่านที่มีคะแนนเขาเขียนรีวิวไว้นะครับ ว่ามีคนเข้า
อันนี้ไปทั้งเสียงทั้งภาพนะครับ
ไปใช้
เราอยากจะได้อันนี้เราก็เร่งเสียงตัวนี้ก็ได้นะครับ
ดูแล้วว่า โอเคไม่โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ
ถ้าเสียงมันเบานะครับ
คอมเมนต์ต่างๆนะครับเขาเขียนไว้
แล้วก็ มาเร่งตัวนี้ก็ได้นะครับเร่งตรงมือถือเรา
นี่นะครับ 5 ดาวเขาบอกดีมาก บางคนก็เข้าเชื่อมต่อไม่ได้เลยก็มีนะครับ อาจจะไม่เข้าไปไม่ถูกต้องนะครับงั้นก็มาดูตรงนี้นะครับ
มันก็ จะเสียงดังแล้วนะครับ
เพราะว่าบางอันนะครับ จะมีอันที่คอมเมนต์ว่าไม่ดีก็มีนะครับ ต้องดูให้ดีๆนะครับบางที โหลดเข้าไปปุ๊บเสียเงินนะครับ
อันนี้ผมก็
แต่ตัวนี้ฟรีนะครับ
จะเบานิดนึง
ผมทดลองใช้แล้วนะครับ นี่ก็จะมีนะครับ
ครับ
หลายๆอย่างที่คอมเมนต์ไว้นะครับ
อันนี้ก็คือ ใช้ไม่ยากนะครับ
มากใช้ง่ายนะครับ ครับพอดูเรียบร้อยแล้วก็
ทีนี้ผมจะ
เข้าไป ติดตั้งนะครับ ตัวนี้นะครับ ติดตั้งนะครับ กดติดตั้งก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ทีนี้ถ้าเราจะกลับเราจะออกเราจะยกเราจะเลิกนะครับ
ได้ก็ มีประมาณสักนาทีหนึ่งนะครับ
แล้วก็ ทีนี้เราจะ ไปปิดนะครับเราก็รูดมาเหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปที่ รูดสองครั้งนะครับ เหมือนเดิมครับ Smarting นะฮะตอนนี้ก็จะเขียนว่า Smarting นะครับเราก็กดตัวอื่นนะครับกดตัวอื่นปุ๊บ มันก็จะหายไปเลยนะครับ ขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วทีนี้ อันนี้ก็คือเครื่องนี้นะครับ ทีนี้จะมาลองใช้ อันนี้ Oppo A5s นะครับ ก็จะทำเหมือนกันฮะแต่หน้าจอเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเข้าหน้านี้มาก็เรามาที่ เขาจะเขียนคำว่า หลายหน้าจอนะครับเรากดตัวนี้ตรงหลายหน้าจอนะครับแต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกัน ครับวันนี้ก็จะขึ้นหน้าจอมาเหมือนกันเลยนะครับ Anycast เหมือนกันเบอร์เดียวกันนะครับเราก็กดแตะเข้าไปนะครับ ก็ รอสัญญาณเชื่อมต่ออยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ทำการเชื่อมต่ออยู่นะครับอันนี้นะฮะเห็นไหมก็จะมี อันนี้นะครับอันนี้นะฮะที่เชื่อมต่อแล้วตรงนี้นะครับครับตอนนี้ ที่ผมบอกว่า จะต่อแบบไม่ใช้ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ ต่อผ่านเน็ตนะครับ ผมลองแล้วนะครับว่าถ้าเราต่อเน็ต สมมติว่าเราเปิดเน็ตตรงนี้นะครับเราจะปิด Wi-Fi นะครับถ้าปิด Wi-Fi ปุ๊บ มันจะหายไปทันทีนะครับสังเกตนะครับ ตอนนี้ผมปิด Wi-Fi นะครับถ้าเปิด Wi-Fi มันถึงจะเชื่อมต่อได้นะครับ ดังนั้นผมจะมาแนะนำวิธีที่เราจะ ซิกแซกให้มัน ใช้ต่อ เป็น เน็ตในมือถือเราได้นะครับ หรือว่าในข้อมูลมือถือตรงนี้นะครับทีนี้ผมจะใช้โทรศัพท์2เครื่องนะครับเพื่อที่จะ แชร์เน็ตมาเครื่องนี้แล้วก็เครื่องนี้จะส่ง สมมติว่าเราอยู่ที่ โดม ในหมู่บ้านดังนั้นเราก็จะมา แชร์เน็ตมือถือ เข้าเครื่องนี้แล้วเครื่องนี้ส่งเข้าตรงนี้นะครับสมมติว่าเครื่องนี้ผมจะเปิด เน็ตนะครับข้อมูลมือถือตรงนี้ ครับพอเรา เปิดข้อมูลมือถือแล้วก็เราก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เพื่อที่จะแชร์เน็ตนะครับ กดไปที่เชื่อมต่อไร้สายอื่นๆนะครับ จุดกระจายสัญญาณส่วนตัวนะครับ เปิดใช้งานจุดกระจายสัญญาณส่วนตัวนะครับเปิดปุ๊บเมื่อกี้เปิดแล้วค่อยวางนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาเครื่องนี้ขึ้นมานะครับผมจะเชื่อมต่อ Apple A5s นะครับ กำลังเชื่อมต่อนะครับ อันนี้เป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำหรับเราที่เราจะใช้ไอ้เครื่องนี้ส่งเข้าตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็น สมมุติเราไม่มี Wi-Fi นะครับแต่เราจะเอา เน็ตมือถือมาทำเป็น Wi-Fi แทนนะครับ นี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ อันนี้ผมเป็น Samsung Galaxy A52G A52 5G นะครับ แนะนำนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ เปิดลงมานะครับก็เข้าไปที่ เขาจะมีอุปกรณ์และ media แล้วเข้าไปที่ media นะครับเข้าไปที่ media ก็จะขึ้นหน้านี้มาเราก็จะไปที่ Smart View นะครับ แล้วก็ เจอแล้วครับ Anycast นะครับ เริ่มใช้อุปกรณ์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเชื่อมต่อนะครับ ก็จะรอแป๊บหนึ่งนะครับมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็ นะครับ Smart View นะครับ นี่แล้วก็กดตรงจุดกลางตรงนี้นะครับกดปุ๊บก็ จะเล่น YouTube ไปได้เลยนะครับทีนี้เราก็จะเล่นอะไรก็ได้นะครับ จะดูหนังฟังเพลงก็ได้เลยนะครับทีนี้ครับอันนี้ก็ ลองดูนะครับ PowerPoint ในมือถือ
พอคลิกตรงนี้นะครับ ในมือถือก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาเจอตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นกลุ่มเลยนะครับ มี Word มี Excel มี PowerPoint แล้วก็ตอนนี้จะเอาที่ PowerPoint นะครับ เพราะว่าไปงานอย่างนั้นเราไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กไปนะครับ ก็จะมา แนะนำให้ท่านใช้ PowerPoint ในมือถือนะครับคอยแป๊บนึงนะครับ
ครับ
ไม่นานนะครับ
ผมก็
เล็กๆ
จะเบาเสียงนิดนึงนะครับ ส่วนหน้าจอด้านนี้นะครับพอเราเปิดเข้าไปแล้ว
เราก็เปิดเลยนะครับ
ก็จะเป็นมืดๆอย่างนี้นะครับ เขาจะเขียนว่าหน้าจอของโทรศัพท์จะมืดลงขณะใช้ Smart View นะครับ
ที่เราใส่เบอร์
ซึ่งจะลดการสะท้อนและเพิ่มอายุการใช้งานของแบตเตอรี่มือถือนะครับ ครับ ผมว่าทุกคน จะเข้าใจไหมครับผมก็อาจจะรวดเร็วเป็นสักนิดหนึ่งนะครับแชร์เน็ตมือถือ เข้าทีวีแทน ไวไฟ ที่บ้านนะครับ แล้วก็ เอาใช้มือถือ2เครื่องนะครับเครื่องนี้ แชร์เน็ตในมือถือของเราเครื่องนี้มาให้เครื่องนี้ เครื่องนี้รับตรง ไวไฟ นะครับมันก็จะเป็น ไวไฟ แล้วมาแปลงเป็น ไวไฟ แล้วก็เข้าไปที่ ทีวีของเราได้เลยนะครับก็คลิปนี้ขอ สรุป เพียงเท่านี้ง่ายๆนะครับ Anycast นะครับ ต่อเข้าทีวีโดยใช้ เน็ตมือถือแทน ไวไฟ นะครับ หวังว่าพี่น้องคงทุกคนอาจจะเข้าใจ แล้วก็นำไป adapt apply ได้นะครับ อาจจะรวดเร็วไปนิดนึงเข้าใจไม่ค่อยเข้าใจมากเท่าไหร่นะครับผมก็อยากจะทำให้ เพื่อความรวดเร็วนะครับไม่อยากจะให้ช้าเดี๋ยวท่านจะเบื่อซะก่อนนะครับถ้าเบื่อไม่เข้าใจยังไงทำไม่ได้ยังไง ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็จะเข้าไปอ่านแล้วผมก็จะไปตอบทุกคนนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe หรือว่าดูโฆษณาสวยๆ หลังคลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากที่ให้การรับชม โอกาสหน้าพบกันใหม่ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย อ้าว จบพอดี